สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมโคโรเอ็กดีนะทุกคน วันนี้จะมานำเสนอแอป Minecraft นะแต่เป็นแอปที่สามารถใส่ skin ได้นะทุกคน เนี่ยแอปนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลย เนี่ยแอปนี้เลยฮะ แอปนี้ใช้ได้ฮะ อันนี้ใช้ได้ทุกคนนะเราไปโหลดกันได้นะทุกคนถ้าทุกคนอยากใส่ skin นะในโทรศัพท์นะ ในคอมผมไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะ แต่ สามารถโหลด skin ได้นะทุกคนแต่เป็น map เนี่ย ถ้าทุกคนโหลดจากลิงก์วิดีโอนี่มันจะบอกว่ามันไม่เจอเนาะ เท่ากับว่าเราโหลดจากเว็บเนาะแต่เราโหลดจาก Play Store นี่น่าจะเจอเนาะ มันจะโหลด map ให้เลยเป็น Minecraft จริงๆ อันนี้ต้องเติมนะแต่ผมได้เติมนะแต่ผม ใช้ในการโหลดเว็บเอาเนาะแต่ผมสักม.1 ก่อนเดี๋ยวผมจะเติมให้ผู้ชมดูเลยละกันนะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำแอปนี้นะครับ Minecraft ที่สามารถใส่ skin แล้วก็ใส่ map ของทุกคนได้ แล้วก็ จะมี skin ตัวละครที่เลือกมากมายฮะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลยนะกันนะทุกคน นี่นะแอปนี้นะเป็นรูปขวานนะทุกคนทุกคนไปลองโหลดกันได้นะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ต้องนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน นี่ฮะแอปนี้ฮะ สามารถสร้างพวกนี้ได้แล้วก็มีเนี่ยนะแล้วก็ ถ้าผู้ชมอยากโหลด skin ตัวละครนะนี่ฮะกดตรงคำว่า skin นะฮะ เนี่ยสัตว์ประหลาด ตอนนี้ผมยังเลือกสัตว์ประหลาดอยู่ แต่มันจะมีสัตว์ประหลาดสาวน้อยเด็กหนุ่มตัวละคร ตัวละครธรรมดานะฮีโร่เกมสัตว์ วงการทหารหุ่นยนต์ชุดพระลายพรางอนิเมะอื่นๆมากมาย ที่จริงผมโหลดชุดลายพรางไปแล้วแหละเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันน่าจะซ่อนได้แล้วทุกคน ชุดประหลาดผมไม่ได้รีวิวเนาะ ชุดประหลาดคล้ายๆจะมีฮีโร่บายฆาตกรพวกเนี้ย ผมไม่รู้ว่านี่เป็นอันนี้ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวแอปนี้กันนะฮะพูดซ้ำเป็นเรื่อยเปื่อยนะทุกคนนะ แล้วก็จะเป็น map เนาะ นี่ไง map ผจญภัยฮะก็จะมี map นี่เด้อฮะ map ซาตานแม่งห้อม map ที่ต่างๆนะทุกคนมาโหลดกันได้นะฮะ สำหรับคนที่ จะเตือนไว้ก่อนนะ สำหรับคนที่โหลดจาก Play Store จริงๆนะไม่ใช่โหลดจากเว็บ ไม่ใช่ว่าโหลดจากลิงก์วิดีโอนะอันนั้นมันไม่เจอเนาะโหลดได้แค่ skin แล้วกันนะ ท่านผู้ชมโหลด skin ผู้ชมว่ามันเข้าไปไม่ได้มันเปิดมันไม่ได้ทุกคนให้โหลดพังรูปภาพเลย มันจะมีหมวดนั้นอยู่ หมวดนั้นที่ว่ามันใส่ skin ได้อะมันจะเป็นตัวละครขาวๆอยู่อะเรากดตรงด้านล่างจะมีตัวอักษรเนี่ยกดเข้าไปมันจะให้รูปภาพว่าเฮ้ยใช้รูปภาพไหนต้องใช้รูปภาพที่เราโหลดมาอย่างเดียวนะทุกคน นี่ฮะเป็น map นะที่ทุกคนอยากจะดูหรืออยากจะได้นะถ้าทุกคนไม่อยากโหลด mod นะ มาโหลดตรงนี้ได้นะโหลดได้จริงฮะ นี่ฮะ นี่ งานสร้าง map อะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านแป๊บนึง จีนภูมิประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าผู้ชมบอกว่ามันผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผู้ชม รู้สึกว่าผมอ่านไม่ค่อยเป็นเลย แล้วก็มินิเกมนะทุกคน ให้ลองไปโหลดเล่นกันได้ฮะมินิเกมฮะ มีรถแข่งมีผจญภัยมีปลากัวเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนทุกคนไปโหลดก็ได้สำหรับคนที่โหลด Minecraft Play Store จริงนะเตือนไว้ก่อนนะ เตือนอีกครั้งนะทุกคนถ้าทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ คนที่โหลดลิงก์จาก YouTube Minecraft 1.7 1.15 1.17 เนี่ย 1.16 1.15 1.14 1.17 เพราะฉะนั้นมันบอกว่ามันไม่เจอเพราะเราโหลดจาก อะไรนะ คือเราโหลดจากเว็บมันไม่เจอ ปากัวก็มีให้ท่านผู้ชมได้โหลดเล่นกันนะโหลดฟรีนะมี ทุกคนอาจจะงงทุกคนจะเอ้ย อันนี้มันต้องซื้อเหรียญอย่างเดียวนะคะเรามีเหรียญ ฮะแบบผมก็เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวรีวิวนิดหน่อยแล้วกัน นี่คือถ้าผู้ชมมีเติมทูบันเด็ตหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยก็ผู้ชมก็ ซื้อ map พวกนี้ได้ เป็น map parkour ก็ธรรมดาเหมือนกันนะก็แค่ กระโดดวิ่งกระโดดอะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนก็ลองไปเล่นกันได้เนาะแล้วก็ PVP นี่เดียว PVP ถูกเลย นี่ก็เป็นแบบอะไรนะ PVP เนาะก็น่าจะเป็นแบบ ยังไงอะ คล้ายๆแมปในคอมเลยที่เขาเล่นกันอะเล่นต่อสู้เล่นโอ้โห เต็มหมดเลยฮะทุกคนลองไปเล่นกันได้นะทุกคน ก็ในนี้คุณผู้ชมผม ต้องขออภัยที่ผมอ่านไม่เป็นนะ แต่คุณผู้ชมอ่านได้ก็อ่านไปเลยนะว่ามันแปลว่าอะไร ถ้าเดาๆนั้นให้เป็นแบบ โหมดสร้างบ้านแบบอะไรสักอย่างนี่แหละที่ว่ามันเป็นของใหม่ๆแล้วก็เป็นแบบ เป็นยังไงอะ ก่อสร้างที่เขาคิดค้นหรือว่าเป็นงานศิลปะในไมน์คราฟต์เนาะเอาชีวิตรอด มีอยู่นะฮะทุกคน เดี๋ยว ทุกคนเคยเห็นสิ่งนี้ไหม เนี่ย ว้าย creeper ปืนนั่นเหรอ ดูไม่ค่อยชัดแต่ก็ได้เป็น creeper ปืนนั่นแหละโอเค แล้วก็ นี่ครับพวกนี้ แบบต่อไปนะอันต่อไป สิ่งก่อสร้างผมน่ายังไม่ดูนะ นี่ฮะยุคกลางก็เป็นบ้านสมัยแบบ สมัยกลางๆแหละ สมัยยุคเก่าเลยเหรอไม่ต้องบอก อันนี้นะปราสาทยุคกลางเหมือนกันเนาะแล้วก็ร่วมสมัย วีผู้ชมลองโหลดกันมาใส่ได้นะ ก็สมัยพิเศษเนาะ แบบเป็นแบบ2099เหรอ แต่ปัญหานะก็มีให้คุณได้ดูได้ไปชมกันได้ข้างในได้อะ เรือก็มีให้คนได้ดาวน์โหลดแมปกันนะฮะ ยานอากาศเรือลอยได้ตัวอย่าง ตัวอย่าง ปัตยกรรมเหรอ อ่านไม่เป็นนะทุกคนอาจจะอ่านผิดไปนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบที่เขาสร้างนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นมินิเกมหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์นะอย่างเช่นการปั๊ม อะไรนะ การปั๊มฟาร์มการอันนี้การเคลื่อนไหวของบล็อกการโยนระเบิดนะทุกคน ลงไปโหลดเลยถ้าผู้ชมไม่อยากโหลดนะผู้ชมดูในภาพนี้แล้วก็ไปใส่ได้นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะทุกคนผมจะสรุป เอาหมดเลยนี้แล้วกัน เช่น add-on นะผมยังไม่รู้เลย add-on คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ก็ add-on ก็หมายถึง skin รถ skin อุปกรณ์ skin ปืนพวกนี้ ใช่ละ skin ปืน skin อุปกรณ์นะทุกคน ไปดูกันได้เลยนะทุกคน เนี่ย skin อะไรต่างๆนานานะ skin เทเลทับบี้ก็มีนะ ดูกันได้ไปโหลดกันได้นะ skin เทเลทับบี้ต้องใช้เงินอย่างเดียวนะทุกคน skin พวกนี้ skin ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ว่าจะพิเศษเลยแล้วนะก็โหลดได้เนาะ ตอนสองก็เหมือนกันแต่เป็น skin อีกอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกัน สำหรับคนที่โหลด Play Store เท่านั้นนะทุกคน ไม่ใช่ว่าอยากมาใส่แล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องโหลดอันนี้ว่าไม่ แบบ ด่าผมว่าเฮ้ยมันโหลดไม่ได้ว่าผมก็อธิบายฟังเลยนะว่า มันโหลดจากมันแบบ พูดให้ฟังเลย พูดรายละเอียดที่มันฟังเต็มๆชัดๆให้คนดูไปเลยนะฮะว่า คนที่โหลดจากเว็บลิงก์วิดีโอมันนำไม่ได้ฮะผมเคยลองทำแล้วมันไม่ได้ฮะ พูดจริงไม่มีการโกหกใดๆทั้งนั้นฮะ พูดจริงอย่างสูงนะทุกคน ทุกคนไม่สาให้ทุกคนโหลดจากเว็บลิงก์ไอวิดีโอที่เขาบอกว่าโหลดได้ แต่ไม่สามารถใส่พวกนี้ได้ ใส่ได้แค่ skin เท่านั้น คนที่โหลดเพจสตรงนี้สามารถโหลดได้ก็โชคดีไป จบไหม ทุกคนพูดแบบนี้ผมจะมารีวิวใหม่อีกครั้งต่อไปนะ นี่คือ EP ที่1ของผมที่การรีวิวแอปนะ ต่อไปเนี่ยก็เป็นการรีวิวแอปต่อไปนะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า64คูณ64มันแปลว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้นะอันสุดท้าย seed ฮะ มันก็คือสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งสถานที่เชื่อเพาะชาวบ้าน ใช่ แล้วก็ภูมิภาคนี่ภูมิภาคเหรอภูมิภาคเฉยเลย ไม่ว่าผมจะเรียกว่าภูมิภาคแล้วกันง่ายดี เคยเป็นแบบประมาณนี้ทุกคนก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆมากมายนะที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะที่เขาวงแบบนี้ให้เพราะว่าเราโหลดมาเอ้ยมันไม่เจอเลยสักอย่างเขาอยากวงไว้เลยว่าตรงนี้มีอันนี้สี่เส้นโอ้นั่นนะแล้วก็มีเท่านี้นะแอปนี้นะฮะทุกคนก็สำหรับนี้ขอคนละ1ไลค์นะทุกคนนะทุกคน ขอคนละ1ไลค์นะทุกคน วันนี้เนี่ยผมมารีวิวแอปนะฮะมันสามารถโหลดได้เลยนะทุกคน นี่ฮะมาดูได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับทุกคนขอบคุณครับ